ตั้งใจเข้ามาแล้วก็เผลอกดเข้ามาแต่ก็ยังไม่ออกไปนะ มาแป๊บเดียวมาทักทายตอนเย็นๆ ฝากดูคนดีที่ไหนด้วยวันนี้ ขับรถดีๆนะอย่าอ่านเพลินครับคุณตูน miss you รัชดาปกติก็ติดอยู่แล้วนะ ก็จริงแต่เราว่าวันนี้ ติดมากกว่าปกติ เผลอกดเผลอชอบไปแล้วด้วย ดี ครับ มีคนขับให้ด้วยไม่มีครับขับเอง <laughs> นี่ขับเองอยู่ <laughs> ไม่ได้มีคนขับ อ้าวเหลืองแล้วหน้าเข้าอุโมงค์ ตั้งใจมากค่ะเข้ามา สวัสดีครับ เพิ่งไปร้านพี่มา ร้านที่ไหนคะ ร้านทองหรือว่าร้านอาหารญี่ปุ่น ขับรถดีๆครับค่อยๆขับเลยครับตอนนี้ ไม่มีโอกาสเหยียบคันเร่งเลยครับทุกคน ไม่มีโอกาสเหยียบคันเร่งเลยครับ มีโอกาสแค่เหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกเบาๆแค่นั้นเองมานานละ พี่เกตชาชื่น ปีนี้มีผลงานละครไหม มีไหมเกต ปีนี้ไม่น่าจะได้ดูกันละน่าจะได้ดูปีหน้า นะแต่มีถ่ายอยู่ครับ นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นมีโปรโมชั่นพิเศษแล้วมีตลอด พูดเลย ยิ่งบุฟเฟ่นะยิ่งแบบโอ้โห คือผมเคยไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นร้านตัวเองแบบจ่ายตังค์นะ อดข้าวเช้าอดข้าวเที่ยงแล้วก็ไปกินทีเดียวตอนบ่ายๆเย็นๆนะโอ้โห เปรม อร่อย ดี ขอบคุณครับสำหรับคำชม Please stay high for Indonesia สวัสดีครับอินโดนีเซีย Hi อ่ะเนี่ยสำหรับคนที่กำลังพิมพ์หาผมอยู่เนี่ยคือยังไม่เลิกงานหรือว่าอะไรฮะ ยังไม่เลิกงานหรือว่ารถติดอยู่เหมือนกัน ตรงนี้มีคนดีหรือเปล่า ไม่มี <laughs> เนี่ยไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ แค่ปล่อยเบรก ขอออกก่อนนะคะขับรถกลับบ้านก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกดิอย่าเพิ่งออกนี่ยังไม่ออกเลยขับรถกลับบ้านอย่าเพิ่งออก ยังไม่เลิกงานค่ะ อยู่บ้านค่ะนอนค่ะ เลิกงานแล้วค่ะรอพายุกระหน่ำ ถ้าเลิกงานแล้วรอพายุเนี่ย ขอให้ถึงบ้านนะครับก่อนที่พายุจะมานะครับ มารับพลังจากพี่เกค่ะเอาไปเอาไป น้องเมย์สวัสดีครับ น้องเมย์รัชนก พี่ดูแบตน้องตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่น้องเมย์แข่งแล้วพี่ไม่รู้ว่าแข่งไหนพี่ก็ต้องแบบ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วพี่ก็ในอินเทอร์เน็ตว่ะแล้วพี่ก็ต้องพิมพ์ว่า น้องเมย์ แข่งรายการอะไรอะไรอย่างเงี้ย พี่ดูตลอดนะ โอ้ย ไม่ต้องโกนหนวดนะคะชอบแบบนี้ เดี๋ยวสิต้องโกนสิ ไม่โกนนะ4 วัน แบตจะหมดแบตจะหมด นะเมื่อกี้อุโมงค์นะ10 นาทีได้นะเมื่อกี้ที่อยู่ในอุโมงค์อะ ปะโถ ดูคนดีที่ไหนด้วยนะทุกคนวันนี้ ผมอะไรวะ ชอบทรงโจร น่าจะโจรแต่ใจพี่อะไม่โจรนะจะบอกให้ อะไรอะ ไฮครับ ไฮ ไฮครับทุกคน เห็นพี่เกตแล้วคิดถึงพี่ชิป ไม่เจอพี่ชิปเลย คิดถึงพี่ชิปเหมือนกัน เนี่ยมีใครนั่งมาด้วยปะคะ เขาถามมีใครนั่งมาด้วยเปล่า ฮะ อะไรนะ ให้บอกว่าไง ไม่บอก อยากรู้ว่าเด ฮะ เขาถาม อยากรู้ดิ อ่ะ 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 ดูคน <laughs> เขาถามมีใครมาด้วยหรือเปล่าให้ตอบว่าไง ไม่ดูหรอก นะหลายคนก็บอกเฮ้ย คุยกับแม่ซื้อหรือเปล่าพี่เกสอะไรเงี้ยแม่ซื้อครับไม่มีใคร นะครับ เนี่ย คนเราเนาะ เฮ้ยไม่ให้ดู ข้างๆมีแต่ข้าวมี เราไปเห็นไหม กล้วย นะครับ เนี่ยเห็นไหมคนก็รู้ว่าคุยคนเดียวเขินแบบนี้พี่รู้อะไรไม่เขินพูดคนเดียว ผักเห็นไหม อาหารประจำ ที่จะต้องซื้อ ตุนไว้ นะข้าวโอ๊ตเห็นไหมเป็นไง ดูสุขภาพดีป่ะ อิจฉาคนนั่งข้างๆอิจฉาปะล่ะ พี่เกดอ่านข้อความหนูหน่อยค่ะ อิจฉาปะล่ะคนนั่งข้างๆเนี่ย พูดคนเดียวอยู่ ครับ อยากดูเขาวานใช่นะเขาวานพระเอกดีนะนางเอกก็ดีนางเอกโอ้โห แสบ นะ พี่เกดกินข้าวเย็นอะไรคะ เย็นวันนี้นะ กินอะไรดีอะ เราซื้อผักไปแล้วเดี๋ยวต้องไปดูว่าในตู้เย็นมีอะไรแล้วก็ทำสิ่งที่อยู่ในตู้เย็นกินนะครับ แต่ที่แน่ๆ 2 ทุ่ม กว่าๆทุกคน คนดีที่ไหน ไหนคนดี ฝากด้วยนะเพราะว่าซีซั่น2เราตั้งใจแบบ อยากให้มันสนุกสนานแล้วก็ด้วยความที่แบบทุกคนก็กลับมา ว่างๆอาจจะไม่ค่อยว่างมากแต่ว่า อยากทำ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ดูกันหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูซีซั่น1ได้ แล้วก็ตามซีซั่น2ต่อเลยนะครับรับรองว่าแบบ อย่างต่ำๆต้องมี <laughs> ต้องมีอย่างเงี้ยต้องมีแบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยต้องมี นะ ในแก๊งใครแสบสุดตัดพี่ออกไปก่อนเลย พี่นี่เบาๆเลย ในแก๊งพี่นี่เบาๆเลย ลูกวัยรุ่น2แล้วแต่ก็ ชอบดู ขอบคุณครับ พี่เกตชื่ออะไรคะพี่เกตชื่อวรินทร์ครับ ชอบนางอายมากๆอ๋อชอบเหมือนกัน เป็นท่านกงสุล ทุกคน รักพี่เกตมากๆขอบคุณครับ ห้ามเปลี่ยนใจนะครับ ทุกคนรถเริ่มไม่ติดแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องไปแล้ว โอเค ทุกคนขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาดูแล้วก็พลาดกดเข้ามา คนดีที่ไหนนะวันนี้ เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย Love you.